ผมเดินทางมาร่วมประชุมครั้งประวัติศาสตร์นี้ เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นของรัฐบาล และชาวไทยที่จะร่วมกับประชาคมโลก ที่จะทำให้วาระการพัฒนาที่ยั่งยืนบรรลุผลตามที่ได้ตั้งใจไว้ และยินดีมากที่วาระการพัฒนาใหม่ๆนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องคน เพราะคน นั้นเป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด และเป็นหัวใจของการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับการกระทำของเรานั้น อยู่ที่จะกำหนดความอยู่รอดของคนรุ่นหลังว่าอย่างไร ทุกวันนี้แน่ชัดแล้วว่ามนุษย์คือสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดของมวลมนุษยชาติ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราจำเป็นต้องตัดสินใจกันว่าจะยังคงบริโภคกันอย่างไม่ยับยั้ง และมุ่งมั่นแต่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบใดๆหรือจะเลือกอยู่อย่างยั่งยืน มุ่งเน้นชีวิตที่มีคุณภาพพอเพียงและสมดุล เราสามารถเลือกที่จะเคารพธรรมชาติ ไม่มองธรรมชาติเป็นทรัพย์สินแต่เพียงอย่างเดียว ทุกอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนั้น คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยซึ่งทรงสอนให้คนไทยมีเหตุผล รู้จักความพอดีสร้างความต้านทานและได้ช่วยนำพาประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตการณ์มาหลายครั้งเช่นวิกฤตเศรษฐกิจ ปีพ.ศ. 2540 เหตุการณ์สึนามิในปี 2543 และทำให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาแห่งศตวรรษ ได้เกือบทั้งหมด รวมทั้งเป็นพื้นฐาน การจัดทำวิสัยทัศน์ประเทศไทย 2558 ถึง 2563 และแผนพัฒนาประเทศฉบับต่อไป การขจัดความเหลื่อมล้ำต้องมาจากการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน รัฐบาลเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจและสังคมจากฐานราก โดยให้ชุมชนเข้มแข็ง ขยายการลงทุนสู่ท้องถิ่นผ่านกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศรวมถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่จะส่งเสริมพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสังคมในชนบท นอกจากนั้นยังต้องดูแลเกษตรกร อย่างเต็มที่เร่งแก้ไขปัญหาหนี้สิน ส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืนพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรส่งเสริมการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่น และการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสมัยใหม่ เมื่อประชาชนเข้มแข็งประเทศเข้มแข็งโลกเข้มแข็งไปด้วยอีก15 ปีข้างหน้าเราจะต้องเห็นโลกที่มีความเหลื่อมล้ำยากจนน้อยลงไทยพร้อมร่วมมือกับทุกประเทศและองค์การสหประชาชาติเพื่อจะบรรลุเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนให้ทุกคนเข้มแข็งด้วยกันอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน